เมฆ
เนาะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮางประธานในพิธี
บ่ยังยังบ่ยัง
ถวายผ้ามหาบังสุกุลอิฐขอกราบเรียนเชิญครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพระอธิการรัศมี ธีระวโรเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองฮาง ผู้เป็นประธาน ในพิธีทางประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม ขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ในช่วง ประธานถวายผ้า มหาบังสุกุล พระสงฆ์ที่นา ขอความกรุณาประนมมือ เพื่อส่งดวงวิญญาณ ให้กับนายทัชรินทร์ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปัทวายธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเลตเทวหังมริสามีนาติเมเอทัสสังสะโย
ครับกับผมในนามของตัวแทนเจ้าภาพต้องกราบขอบคุณท่านไซทองกระเมฆ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮางผู้เป็นประธานในพิธีที่ความกรุณาทางเจ้าภาพ ลำดับสุดท้ายขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ วางดอกไม้จันทน์ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม
เอาถาดมาวางอีกอันหนึงนะฮะเอาถาดมาวางต่อกันไม่ใส่ถาดลงบ่ดอกนะ
ไม่ได้เลยบ่หล่นดอกบ่หล่น
ใส่ บ่หล่นบ่
ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วิชิตเสกศรีท่านผอ.สนั่นโชติชัย วางดอกไม้จันทน์ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับผมตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน ร่วมทางดอกไม้จันทน์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับพี่น้องนะครับเด้อ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางอำนาจเจริญ หรือว่าทางบ้านกะหวัน แต่อีกหลายหมู่บ้านเนาะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน หลังจากเสร็จที่นี่แล้วนะครับเด้อ หลังจากเสร็จที่นี่แล้วก็อย่าเพิ่งกลับ เพราะว่ามันมีข้าวกล่องมาแจกอยู่ทั้งที่ บ่ต้องเข้าไปในบ้านเนาะ
เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งหว่าน อย่าเพิ่งหว่าน
เป็นช่วง
หว่านส้นก็ตายไปแล้ว
เป็นโรคเนาะ อันนี้เป็นโรคห่าคน หลายคนก็สิรู้ เพราะว่าทางแม่ครัวประสานมาแล้ว ก็อย่าเพิ่ง บ่ต้องเข้าไปในบ้านนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นมี
ป้าลงไปนำแน่
ข้าวห่อครับ ข้าวห่อมาให้หมู่เฮาอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือทุกคนก็กลับไปกินบ้านครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในโรคระบาดครับ
บ่ใส่บ่
ขอฝากครับพี่น้องเฮาเด้อ ที่มาจากหลายๆหมู่บ้านครับ โดยเฉพาะกับทางคุณล่ะครับ ทางคุณปู่คุณย่า ทางอำนาจ คุณปู่คุณย่าคุณอา ทางจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้เพิ่นก็มาร่วมงาน เพิ่นก็นอกจากว่าให้ความอบอุ่นกับทางลูกหลาน พร้อมกับทางพี่น้องทางคุณล่ะครับ ศรีรัตนะ ทางบ้านกะหวันเฮาครับเนาะ อันนี้ก็บ่ต้องกลับเข้าไปในบ้านครับ หรือว่า เพราะว่าได้รับการประสานทางแม่ครัว ก็ให้มารออยู่พี้เลยครับ มารออยู่พี้เลย เพราะว่าเฮาก็สิได้กลับ ได้ห่อข้าวแล้วก็กลับบ้านกันได้จังซี่เนาะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจครับ พี่น้องของเฮาผู้ที่มาร่วมงาน ผู้ที่มาร่วมงานหลานชายของกระผมนี่แหละ ก็เบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นก็บอกว่าให้รักษาระยะห่างไว้ แต่ว่าหมู่เฮาก็คงสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ หมู่เฮาก็บ่เป็นหยังดอก
จะได้นั่งรถไปนำกันแท้ๆ ไปกินข้าวยังไล่กันแยกโต๊ะอยู่ นั่งรถนำกันอย่างดี
คนละคันก็ยังเคยเนาะ
โอ้ย พ่อแม่ลูกก็จะได้
เฮ็ดจั่งใดมันสิปลอดภัย เฮ็ดจั่งใดมันสิร่างกายมันสิแข็งแรงจั่งซี้
นั่งกินถอดหน้ากากออก
ค่อยๆ กันเบิ่ง
กินข้าวก็ห้ามถอดหน้ากากเด้อ
ซึ่งมื้อนี้ปกติแล้ว ผมก็สิบ่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ เพราะว่าติดต่อไปกับหมู่ เพราะว่าอีกหลายๆ คน แต่ว่ารับเป็นธุรกิจเลยวันนี้เนาะ อันนี้ก็ความจำเป็นนะครับ ความจำเป็น อันนี้ก็แทบที่ว่าบ่ออกครับ บางครั้งบางเรื่อง ไม่ว่าบางอย่าง อันนี้ผมก็แทบที่ว่าบ่ออกในการสูญเสียในเทื่อนี้ครับ
แล้วมันลงไปคนสุดท้ายกันมันเก็บลง
ชีวิตของแต่ละคนก็จั่งซี้แหละครับเนาะ ชีวิตของแต่ละคนก็บ่สามารถกำหนดได้ว่าสิฟ้าหรือเลว บ่ว่าสิเป็นหญิงเป็นชาย บ่ว่าสิเฒ่าหรือแก่ แม้กระทั่งเด็กน้อยก็คือกันครับ อันนี้เฮาก็เข้าใจเนาะ ก็พยายามเบิ่งครับ บอกให้เนาะ สิ่งใดที่หลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเอาครับ พยายามหลีกเอา เพราะว่าเป็นการสูญเสียมาแล้ว ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้องสูญเสียครับ พี่น้องเฮาจั่งซี้แหละ นี่โยนมาให้ทางรองนายกเพิ่นแหน่ เพิ่นว่าพี่เพิ่นยกมือทางหลังเลย โอ้ พูด ท่านรองเพิ่นมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเนาะ ครับ อีกสิ่งที่ลืมบ่ได้นะครับเด้อ สิ่งที่ลืมบ่ได้ มันเป็นงานสังคม งานมงคล งานต่างๆ ในหมู่บ้านของเฮา โดยทางคณะ อพปร จังซี่ครับ เป็นการให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเด้อ ท่านประธาน อพปร ท่านเข้ม พันคำ ที่ว่าเอาเริ่มจังซี่เนาะ เอาเริ่มผู้เป็นช่วยงานสังคมมาตลอดครับ ทุกท่านทุกคน ซึ่งบ่สามารถที่เอ่ยนามได้ว่าไผเป็นไผ อันนี้ก็ต้องยกไว้เหนือหัวนะครับเด้อ ยกไว้เป็นที่กำลังใจให้กับเฮา อาเลจังซี่เนาะ แต่ผมก็บ่สามารถที่ว่าเอ่ยชื่อว่าผู้ใดแน่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณผมในนามของตัวแทนเจ้าภาพ ขอบคุณทางคณะ อพปร ของเฮามากๆ ครับ ครับ เอา อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืม เพราะว่าในประสานมาทางแม่ครัวจะนำข้าวกล่องมาแจกเขาทันที เพื่อความ เขาเรียกว่าอย่างไร